เรื่องเล่านิทานผืนบ้าน เด็กชายที่ขี้เกียจรักในการนอนกลางวัน แล้วแล้วชีวิตก็เปลี่ยนผันเมื่อพ่อของเขาได้ตายจากไปกระทันหัน จากเด็กชายที่เคยนอนกลางวันต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดเพียงลำพัง ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนผันไปยังไงนั้น เชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมและรับฟังได้ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านนาเพียงพอ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าขวัญ ขวัญเป็นชายหนุ่มรูปงาม ร่างกายกำยำแข็งแรง แต่ทว่าเขากลับมีนิสัยที่ชาวบ้านต่างพากันส่ายหน้า นั่นคือความขี้เกียจสันหลังยาว ในขณะที่ชายหนุ่มคนอื่นในหมู่บ้านตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อออกไปไถนาขุดดิน ขวัญกลับเลือกที่จะนอนมุดตัวอยู่ในมุ้งเก่าๆ จนกระทั่งตะวันโด่งแยงตา พ่อของขวัญคือตาอิน ชายชราผู้ขยันขันแข็ง ตาอินรักลูกชายคนนี้มาก เพราะขวัญเป็นลูกเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ หลังจากแม่จากไปตั้งแต่ขวัญยังเล็ก ตาอินพยายามพร่ำสอน พยายามยัดเยียดจอบเสียมใส่มือลูก แต่ขวัญก็มักจะวางมันทิ้งไว้ หลังจากขุดดินได้เพียงสองสามที แล้วแอบไปนอนหลับใต้ต้นไม้ขี้เหล็กหลังบ้านเสมอ ชาวบ้านมักจะเห็นภาพเดิมๆจนชินตา คือตาอินที่หลังขดหลังแข็งถอนหญ้าในนา ส่วนขวัญนอนกรนอยู่บนแคร่ ขวัญเอ้ย ลุกมาช่วยพ่อหน่อยเถอะลูก อีกหน่อยพ่อไม่อยู่ เจ้าจะเอาอะไรกิน ตาอินมักจะเปรยด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ขวัญก็เพียงแค่พลิกตัวหนี แล้วตอบกลับมาว่า พ่อก็ทำไปเถอะ พ่อเก่งอยู่แล้ว อีกอย่างสมบัติเราก็มีตั้งเยอะแยะ พ่อจะเหนื่อยไปทำไม สมบัติที่ขวัญพูดถึง คือที่นาและที่สวนรวมกว่า ห้าสิบ ไร่ ซึ่งตาอินบุกเบิกมาด้วยน้ำพักน้ำแรง แต่มันกลับรกร้างในสายตาของขวัญ เพราะเขาไม่เคยมองเห็นค่าของดิน เขามองเห็นเพียงแค่ความสบายในวันนี้เท่านั้น เพื่อนบ้านอย่างน้าชื่นมักจะมาเตือนตาอินว่า ตาอิน อย่าตามใจมันนักเลย เดี๋ยวพอมันสิ้นบุญแก มันจะกลายเป็นขอทานเอาได้นะ ตาอินได้แต่ถอนหายใจและยิ้มแห้งๆ ในใจท่านมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกลูกชาย ความลับที่จะเปลี่ยนคนขี้เกียจให้กลายเป็นคนใหม่ แต่วันนั้นยังมาไม่ถึง เวลาผ่านไป ร่างกายของตาอินเริ่มทรุดโทรมลงตามกาลเวลา จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวเหน็บ ตาอินไม่สามารถลุกจากเตียงได้เหมือนเคย ขวัญที่เพิ่งตื่นสายโดเดินมาหาพ่อด้วยความหิว พ่อ วันนี้ไม่มีกับข้าวบนโต๊ะเลยเหรอ เขาถามโดยไม่ทันสังเกตเห็นใบหน้าซีดเผือดของพ่อ ตาอินกวักมือเรียกขวัญเข้ามาใกล้ๆ เสียงของท่านแผ่วเบาราวกับลมพัดใบไม้แห้ง ขวัญ ลูกพ่อ พ่อคงอยู่ดูเจ้าไม่ได้นานแล้ว ที่นาที่สวนของเราน่ะ พ่อฝังมรดกชิ้นใหญ่ที่สุดไว้ให้เจ้า ขวัญหูผึ่งทันทีที่ได้ยินคำว่ามรดก ดวงตาที่เคยง่วงงุนกลับประกายวาววับ มรดกเหรอพ่อ อยู่ที่ไหน พ่อเก็บทองไว้ใช่ไหม หรือว่าเป็นเงินถุงเงินถัง ขวัญถามด้วยความตื่นเต้น ตาอินยิ้มบางๆ ก่อนจะรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายกระซิบว่า มันอยู่ในที่นา ในสวนนั่นแหละ เจ้าต้องขุดหาให้เจอ ทุกตารางนิ้วคือสมบัติ อย่าให้ใครมาเอาไปนะ หลังจากสิ้นประโยคนั้น มือของตาอินก็ร่วงหล่นลงข้างเตียง ลมหายใจสุดท้ายของชายผู้ขยันที่สุดในหมู่บ้านได้จากไปแล้ว งานศพของตาอินถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ชาวบ้านต่างมาร่วมงานด้วยความสงสารตาอิน และต่างพากันซุบซิบถึงอนาคตของขวัญ เจ้าขวัญมันจะรอดไหมนะ พ่อตายไปแบบนี้ สงสัยไม่นานที่ดินคงโดนยึดหมด ขวัญไม่ได้สนใจคำนินทาเหล่านั้น ในหัวของเขามีเพียงคำเดียวที่วนเวียนอยู่คือคำว่า มรดกที่ซ่อนอยู่ เขาจินตนาการถึงไหทองคำหรือหีบสมบัติที่พ่ออาจจะแอบฝังไว้ในช่วงปีที่ผลผลิตดีๆ เขาตั้งใจว่าทันทีที่จบงานศพ เขาจะเริ่มออกตามหาสมบัตินั้นทันที
หลังจากจัดการงานศพเสร็จเพียงวันเดียว ขวัญที่เคยขี้เกียจจนสันหลังยาว กลับลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีห้า ชาวบ้านที่กำลังจะออกไปนาต่างพากันตกตะลึง นั่นเจ้าขวัญหรือนั่น ลมอะไรพัดมันลุกมาแต่เช้า ลุงมั่นผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความแปลกใจ ขวัญไม่ตอบอะไร เขาแบกจอบที่สนิมเขอะกรังมุ่งหน้าไปยังทุ่งนาผืนใหญ่ของพ่อ ขวัญเริ่มขุด เขาขุดดินลงไปลึกกว่าที่พ่อเคยทำ เขาจำคำของพ่อได้ว่าทุกตารางนิ้ว เขาจึงเริ่มจากมุมหนึ่งของนา ขุดพลิกหน้าดินขึ้นมาอย่างละเอียด มันต้องซ่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆ พ่อต้องฝังไหทองไว้ลึกพอสมควร ขวัญคิดในใจ เหงื่อการไหลชุ่มโชกใบหน้า ความเหนื่อยที่เขาเคยเกลียดชัง กลับถูกแทนที่ด้วยความโลภและความหวัง วันแรกผ่านไป เขาขุดดินได้เพียงพื้นที่เล็กๆ แต่เขาก็ไม่ท้อ วันที่สอง วันที่สาม และผ่านไปเป็นสัปดาห์ ขวัญยังคงขุดดินอย่างบ้าคลั่ง ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างพากันหัวเราะเยาะ ขวัญเอ้ย แกหาอะไรนะ่ะ ขุดดินลึกขนาดนั้นต้นข้าวที่ไหนจะขึ้น ขวัญไม่ได้สนใจ เขาคิดว่าชาวบ้านเหล่านั้นโง่ที่ไม่รู้เรื่องมรดก เขาขุดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหน้าดินที่เคยรกร้างด้วยหญ้าคา กลับกลายเป็นดินที่ร่วนซุย และพลิกกลับด้านไปทั่วทั้งทุ่งนา
ผ่านไปสามเดือน ขวัญขุดจนทั่วที่นา ยี่สิบ ไร่ จนแทบไม่เหลือที่ว่าง แต่เขาก็ไม่พบไหทองคำแม้แต่ใบเดียว ความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินใจ ความโกรธเริ่มเข้ามาแทนที่ พ่อหลอกเราหรือเปล่านะ หรือว่าพ่อจะสติเลอะเลือนก่อนตาย ขวัญนั่งหอบอยู่กลางนาที่ถูกพลิกดินจนหมด สภาพของเขาตอนนี้ดูไม่ได้ เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริง ผิวหนังที่เคยขาวนวลกลับไหม้เกรียมแดด ในขณะที่เขากำลังจะยอมแพ้น้าชื่นเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี ขวัญ แกขุดดินจนละเอียดขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่ลองลงกล้าข้าวดูดูล่ะ ดินมันกำลังดีเลยนะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้หญ้าก็ขึ้นรกเหมือนเดิม เสียดายแรงที่ขุดมา ขวัญมองดูที่นาที่เขาขุดด้วยความโมโห ผมไม่ได้อยากปลูกข้าว ผมอยากได้มรดก เขาตะโกนใส่น้าชื่น น้าชื่นหัวเราะเบาๆ มรดกน่ะ บางทีมันก็ไม่ได้มาในรูปของทองหรอกนะ ลองคิดดูสิ ตาอินทิ้งที่ดินผืนนี้ไว้ให้แก ถ้าแกไม่ทำอะไรกับมัน มันก็แค่น้ำพักน้ำแรงที่เปล่าประโยชน์ ขวัญเริ่มคิดตาม แต่ความดื้อรั้นยังคงมีอยู่ เขาตัดสินใจว่าจะลองขุดในที่สวนผลไม้ดูอีกที่ ถ้าไม่มีจริงๆ เขาจะเลิกและขายที่ดินทิ้งให้หมด
ขวัญย้ายจากที่นามายังสวนผลไม้หลังบ้านที่มีทั้งมะม่วง ขนุน และกระท้อนที่ตาอินปลูกทิ้งไว้ แต่มันไม่ได้รับการดูแลมานาน สภาพสวนรกร้างจนมองไม่เห็นทางเดิน ขวัญเริ่มลงมือขุดรอบโคนต้นไม้ทุกต้น เขาคิดว่าพ่ออาจจะฝังไว้ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ๆ การขุดในสวนนั้นยากกว่าในนา เพราะมีรากไม้ ขวัญต้องใช้ทั้งจอบ ทั้งเสียม และมีดพระในการถางป่าออก ในระหว่างที่เขาขุดหามรดก เขาก็ได้ทำการพรวนดินและกำจัดวัชพืชไปในตัว โดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มเห็นว่าต้นมะม่วงที่เคยแคระแกรน พอได้รับการพรวนดินและเอากาฝากออก ใบของมันก็เริ่มเขียวสดใสขึ้น ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง ดูนั่นสิ สวนตาอินเริ่มดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วนะ เพราะเจ้าขวัญมันขุดหาขุมทรัพย์แท้ๆ ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนจากคำดูถูกเป็นความชื่นชม ขวัญเริ่มรู้สึกถึงความภูมิใจลึกๆ เมื่อเห็นสวนที่เขารื้อรังให้สะอาดตาขึ้น แม้ว่าเขาจะยังไม่เจอทองแม้แต่บาทเดียวก็ตาม ความขยันที่เกิดจากความโลภในตอนแรก เริ่มกลายเป็นความชินมือโดยที่เขาไม่รู้ตัว
เวลาผ่านไปจนครบปี ฤดูฝนมาเยือน ที่นาที่ขวัญเคยขุดจนดินร่วนซุยนั้น เมื่อได้รับน้ำฝน ดินก็พร้อมสำหรับการเพาะปลูกอย่างที่สุด ขวัญที่ไม่มีเงินเหลือติดตัวเลย ตัดสินใจกู้เมล็ดพันธุ์จากลุงมั่นมาลงนา เพราะเขาเสียดายที่ดินที่เขาอุตส่าห์ขุดมาทั้งปี เอาวะ ในเมื่อหาทองไม่เจอ ก็เอาข้าวไปขายแลกทองละกัน เขาปลอบใจตัวเอง ปีนั้นเป็นปีที่ฝนฟ้าเป็นใจอย่างประหลาด หรืออาจจะเป็นเพราะดินที่ถูกพลิกและพักไว้เป็นเวลานานจากการขุดของขวัญ ทำให้ข้าวที่ขวัญปลูกเจริญเติบโตงอกงามกว่านาของคนอื่นๆในหมู่บ้าน รวงข้าวสีทองสุกอร่ามเต็มพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ดูราวกับพรมทองคำที่แผ่ขยายไปสุดลูกหูลูกตา ในสวนผลไม้ก็ไม่ต่างกัน มะม่วงที่เขาเคยพรวนดินไว้ ต่างออกลูกดกจนกิ่งแทบหัก ขวัญเริ่มแบกผลไม้ไปขายในตลาด ชาวบ้านที่เคยหัวเราะเยาะ กลับมาขอซื้อผลผลิตจากเขา ขวัญ มะม่วงบ้านแกหวานจังเลยนะ ปีหน้าฉันจองนะ คำชมเหล่านี้เริ่มทำให้หัวใจของขวัญพองโต เขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของพ่อ เวลาที่กลับมาจากนาด้วยรอยยิ้ม แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าเพียงใดก็ตาม
ในวันที่ขวัญเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้น เขาได้เงินจากการขายข้าวและผลไม้เป็นกอบเป็นกำมากกว่าที่เขาเคยฝันว่าจะได้จากหีบสมบัติเสียอีก เขานั่งอยู่บนแคร่ไม้ตัวเดิมที่พ่อเคยนอน นึกถึงคำพูดสุดท้ายของพ่อ มรดกอยู่ในที่นา ในที่สวน ทุกตารางนิ้วคือสมบัติ น้ำตาของลูกผู้ชายไหลพรากออกมา ขวัญเข้าใจทุกอย่างแล้ว มรดกที่พ่อบอกไม่ใช่ทองคำที่ฝังดิน แต่คือดินที่ร่วนซุย และความขยันที่พ่อต้องการให้เขาฝึกฝน ผ่านการขุดหาสมบัตินั่นเอง พ่อรู้ดีว่าถ้าบอกให้ขวัญทำงาน ขวัญจะไม่ทำ แต่ถ้าบอกว่ามีสมบัติ ขวัญจะลงแรง และแรงนั้นเองที่จะสร้างสมบัติที่กินไม่มีวันหมด ขวัญลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่หลุมศพของพ่อ เขาไม่ได้ถือจอบไปขุดหาทองอีกต่อไป แต่เขาถือช่อดอกไม้จากสวนที่เขาปลูกเองไปวาง พ่อครับ ผมเจอมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้แล้วครับ มันไม่ได้อยู่ในไห แต่มันอยู่ในมือของผมเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าขวัญกลายเป็นชายหนุ่มที่ขยันที่สุดในหมู่บ้านนาเพียงพอ เขาขยายพื้นที่ทำกิน ช่วยเหลือชาวบ้าน และสอนคนรุ่นหลังเสมอว่า อย่ามัวแต่นอนรอมรดกจากฟ้า เพราะมรดกที่ค่าที่สุดนั้น ซ่อนอยู่ในหยาดเหงื่อและการลงมือทำของตนเอง